จริงจังบ้างเถอะนะขี้ฟ้องก็ไม่ว่าแต่รู้สึกให้มันจริงจังบ้างฟ้องร้องฟ้องคดีกันเนี่ย เป็นจำเลยก็ขี้ขลาดเป็นโจทก์ก็ขี้ขลาด เอาสักอย่างเถอะมึงให้มันกล้าๆหน่อย กูนี่ไปทุกนัดไม่ว่าจะเป็นโจทก์เป็นจำเลย กล้าๆหน่อย เออ <laughs> เออจะยังไงก็ว่ามาลำคาญลำใหญ่ จะเอาอะไรก็เอามาค่ะสักอย่างเถอะรำคาญลำใหญ่มึงจะเอาอะไรก็เอามามึงจะไก่เกลี่ยก็ไก่เกลี่ยมึงจะไม่ไก่เกลี่ยก็ไม่ต้องไก่เกลี่ย ยึกยึกยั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 กยึกยึกเสียเวลาเสียสุขภาพจิต จะสู้ก็สู้ไปสิสู้มา <laughs> สู้ก็สู้ไม่ได้ว่าอะไรก็สู้มาเออให้รู้ว่าสู้ไม่ไม่ประสงค์ไก่เกลี่ยเออก็ก็ว่าไปให้มันชัดไป ไม่ประสงค์ไก่เกลี่ยค่ะโจทย์ไม่ประสงค์ไก่เกลี่ยเออจบ สู้ อยากจะสู้อยากจะให้มันติดคุกอะไรก็ว่าไป พูดไปเลยพร้อมสู้ <laughs> ยึกยึกยักยัก ไม่ได้ว่าใครไม่ได้เอ่ยชื่อค่ะ ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะไม่ต้องเดือดร้อน ไม่ได้เอ่ยชื่อค่ะไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริง มีคำว่าถ้าค่ะมีคำว่าถ้า ถ้ามันเป็นประโยคคาดคะเนภาษาไทยอ่ะเคยเรียนไหม ถ้า อืม หรือคะเป็นประโยคคำถาม คำว่าหรือคะมันคือประโยคคำถาม ฉลาดหน่อยภาษาไทยอ่ะ อืม หรือคะ คำว่าหรือคะมันคือประโยคคำถาม เหนื่อย คนฉลาดฉลาดก็ไม่ค่อยจะมามีปัญหากับเราซะด้วยนะ ส่วนใหญ่คนที่มามีปัญหากับเรามีแต่พวกแบบ <laughs> ไม่ได้ว่าใคร ไม่ต้องเดือดร้อน ไม่ต้องเดือดร้อน <laughs> ก็มันจริงๆอ่ะก็ข้อความมันก็มีอยู่ก็ไปอ่านดูที่ข้อความถ้า ถ้ามันจะถ้ามันจะก็แสดงว่ามันไม่ใช่ปัจจุบันมันเป็นประโยคคาดคะเนคาดหมายคาดคะเนมันไม่แน่นอน เออแค่นี้ก็ฟ้องขยันฟ้อง ว่างนักหรือไงว่างไม่ว่างขยันฟ้องก็ขยันไปศาลด้วย ไม่ใช่เวลาไปศาลโอ๊ยอ้างนู่นอ้างนี่ อ้างนู่นอ้างนี่ เวลานั่งอยู่เห็นมึงเที่ยวเตะไปนู่นไปนี่เดินได้แต่เวลาไปศาลบอกไม่มีปัญญาเดินเดินไม่ไหว อืมไม่ได้ว่าใคร ไม่ได้ว่าใครนะคะ เออ ไม่ได้ว่าใคร พูดลอยๆ เวลาไปนู่นไปนี่เดินได้เวลาไปศาลเดินไม่ไหว เดินไม่ไหวก็ไม่ต้องฟ้องค่ะฟ้องทำไมล่ะ อืม <laughs> ไม่ได้ว่าใคร ไม่ได้ว่าใครค่ะ มีหลายคนอย่าร้อนตัวค่ะ เออโจทย์ดิฉันมีเยอะดิฉันมีโจทย์เยอะค่ะ ไม่ต้องร้อนตัวโจทย์ดิฉันอาจจะอยู่สุราษฎร์ก็ได้คุณจะมาร้อนตัวทำไมล่ะโจทย์ดิฉันเยอะ เออ เออ โจทย์เข้าใจไปเอง นะคะเวลาไปฟ้องคนอื่นเนี่ยศาลที่จะบอกว่าโจทย์เข้าใจไปเองจำเลยเขาไม่ได้เอ่ยชื่อเขาไม่ได้ระบุ โจทย์เข้าใจไปเองโจทย์จะเข้าใจไปเองไม่ได้นะคะตามความรู้สึกนึกคิดของตัวโจทย์เองคนเดียวมันไม่ได้ค่ะ มันต้องให้วิญญูชนคนปกติทั่วไปเขาเข้าใจด้วยไม่ใช่มึงเข้าใจอยู่แต่คนเดียว เข้าข้างตัวเองนะคะเขาจะเรียกว่าคิดเข้าข้างตัวเอง ต้องไปถามวิญญูชนด้วยค่ะ อืม ถูก อ่าวิชากฎหมายหนึ่งศูนย์หนึ่ง วิชา วิชากฎหมายค่ะมาวิชากฎหมายหนึ่งศูนย์หนึ่งเริ่ม <laughs> เปลี่ยนลุคใหม่เหรอไม่ใช่ค่ะใส่แบบเก๋ๆ <laughs> วิญญูชนเท่ากับทนายท่านหนึ่งเออเหนื่อยเอายังไงก็เอาสักทีเถอะค่ะชีวิตจะได้ไปทำอะไรอย่างอื่นบ้าง นะคะชีวิตมีการมีงานต้องทำหลายอย่างขอร้องเถอะไม่ได้อยากมีปัญหากับใครเลยเป็นคนไม่หาเรื่องใครก่อนด้วยนะคะ เป็นคนไม่เคยหาเรื่องใครก่อนนะคะ แต่ถ้าใครจะมารังแกก็ไม่ยอมค่ะอยู่ดีๆไม่ใช่คนประสาทนะคะไม่ใช่คนโรคจิตอยู่ดีๆอยากเดินไปด่าคนนั้นคนนี้ทะเลาะกับเขาไปทั่วไม่ใช่คนโรคจิตค่ะ ถ้าไม่ถูกพาดพิงก่อน ไม่พูดถึงค่ะ อืม ไม่ต้องมาล่อซื้อนะคะเป็นทนายอย่าล่อซื้อนะคะให้ดิฉันวิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้ไม่ต้องมาเที่ยวถามค่ะว่าแม่ชีถวายทองเป็นยังไงยังไงไม่ต้องมาล่อซื้อนะคะ แค่ที่มีอยู่เนี่ยก็เหลืออดเหลือทนแล้ว แนะนำให้ไปถามอาจารย์ทนายกระดูกเหล็กนะคะว่าเขารู้สึกเขามีความเห็นยังไงกับการที่แม่ชีถวายทองคำให้พระอะค่ะ <laughs> อย่ามาอย่ามาล่ออย่ามาล่อเป้าล่อซื้อนะคะเดี๋ยวก็ว่าดิฉันอีกแหละ เออโดนมาแล้วนะคะข้อหาล่อเป้าโพสต์ล่อเป้า โดนมาแล้วค่ะไม่อยากโดนอีก เออเคยเจอมาแล้วนะคะโพสต์ล่อเป้า <laughs> เล็งเห็นอยู่ว่าเออ <laughs> เดี๋ยวก็เจตนาเล็งเห็นผลอีกไม่เอาค่ะไม่พูด เดี๋ยวจะใช้ข้อหานี้มาฟ้องดิฉันอีกเจตนาเล็งเห็นผล เจตนาเล็งเห็นผลได้ว่าจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ นะคะแล้วทำให้โจทก์เสียหาย <laughs> นะคะ พักค่ะ เออไม่เอานะคะ เจตเจตนาเล็งเห็นผล เออ เล็งไกลเหลือเกินนะคะ เล็งไกลมากนะคะ เล็งแบบเล็งไกลมาก นะคะ เล็งอยู่ที่จันทร์นะคะแต่ไปถึงศาลอาญาได้ยังไงไม่รู้เล็งไกลมาก ไม่ไหวนะคะเออ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ขอบคุณค่ะก็มันสวยอ่ะ เสียใจเป้าไม่นิ่ง มาดึกจังค่ะเพิ่งเสร็จงานค่ะเดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะไปวิ่งเดี๋ยวจะไปวิ่ง เดี๋ยวจะไปวิ่งนะคะ ที่แรกว่าจะใส่เสื้อตัวนี้ไปกรุงเทพบอกแม่พรุ่งนี้ซักให้หน่อยเดี๋ยวจะใส่ไปอีก <laughs> มันใส่สบายดีเธอควรแล้วมันไซส์แบบไซส์ที่ฉันใส่ได้พอดี สวยมันใส่สวย แต่ว่าถ้าไม่ซักก็เอาไปไม่ได้แล้วที่แรกว่าไม่เป็นไรใส่วันนี้เพิ่งใส่ไง พรุ่งนี้ใส่ได้อีก <laughs> ที่ไหนได้ไปกินหมูกระทะไม่ไหว ไปกินหมูกระทะมาไม่ไหวกินแรงมากตอนนี้ก็คือแบบเสื้อก็คือแบบกินหมูกระทะมาแบบ อืม เข้าสำนักงานไม่ได้นะคะ <laughs> ทำไมอย่างนี้ล่ะพี่อ้อมจะมาเลือกที่รักมักที่ชังมันก็ไม่ได้หรอกนะ จะมาเลือกที่รักมักที่ชังอย่างนี้มันไม่ถูกนะคะจะโดนฟ้องมันญาติทนายความนะคะ มันไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวจะไปร้องสภาทนายความนะคะถ้า เลือกปฏิบัติกันแบบนี้ มันไม่ถูกนะคะจะมารังเกียจเดียดฉันลูกความเพราะว่าเชียร์บอลต่างกันอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะ <laughs> ไม่เห็นเหรอทนายท่านหนึ่งเขาบอกว่าถ้าอยากมีศีลธรรมจรรยาให้ไปติดตามเพจพระ <laughs> เขาบอก เขาบอกเขารับว่าความให้เมียน้อยเขาบอก <laughs> ไม่รู้ใครไม่รู้เห็นเขาแชร์แชร์กันไม่รู้เขาหมายถึงใคร